ก็ขอบคุณพระเจ้านะคะ สัปดาห์ที่แล้วไม่ได้มา ก็จะขอเล่าคำพยานให้ฟังนะคะ ที่กองถ่ายของน้องเอย่านะคะ อ่า ช่วงที่น้องเอย่าทำงานนะคะ ตอนกลางวัน อ่า แล้วก็จะมี เอ่อ ทีมงานหรือทีมบีฟเด็กนะคะ เขาจะบีฟให้เด็กแบบว่า เอ่อ น้องได้ถ่ายซีนที่ว่าอยู่ข้างนอกบ้านนะคะ กับแม่ๆอะไรเงี้ยค่ะ ชูมืออะไรเงี้ย แล้วพอดีว่ามันยังไม่เสร็จเนาะ เอ่อ ทางทีมงานเขาก็บอกว่า อ่ะ เดี๋ยวไหว้ ไหว้ ไหว้ ไหว้ขอ ขออย่าให้ฝนตกนะกันนะ อะไรเงี้ย แล้วน้องเอย่าบอกว่า อ๋อ หนูไม่ไหว้นะคะ หนูเป็นคริสเตียนค่ะ อันนี้ อันนี้แม่ไม่รู้นะคะ เพราะว่า เอ่อ ทีมงานเขามาเล่าให้ฟังตอนกินข้าวตอนเย็นนะคะ เอ่อ นี่ก็ขอบคุณพระเจ้านะคะ ที่แบบว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์เคลื่อนสำหรับเด็กๆน่ารักมากเลยค่ะ ได้ถวายเกียรติแด่พระเจ้าแล้วค่ะ ในการงานนะคะ แล้วพอ เอ่อ ตอนเย็นนะคะ น้องเอย่าทำฟันปลอมที่เขาทำไว้สำหรับการแสดงค่ะ หาย ทีนี้แม่ก็รู้สึกแบบทุกคนช่วยกันหากันรอบกองถ่ายเลยนะคะ เป็นบ้านหลังใหญ่ทั้งในห้องทั้งข้างนอกที่น้องถ่าย ก็รู้สึกกระวนกระวายใจและ แล้วก็ขอพระเจ้าและอะไรเงี้ยค่ะ เหมือน เหมือนพระเจ้ากำลังจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละนะคะ ที่ทำให้เราไม่ได้เจอ ไม่ได้เจอฟันปลอมนะคะ แต่พระเจ้าจะมองดู เอ่อ ความซื่อสัตย์ของเรา แล้วมันก็จะมี เอ่อ ทีมงานอีกทีมงานหนึ่งที่ดิวตรงอะนะคะ เขาเห็นว่า เอ่อ เห็นว่าน้องจะต้อง เอ่อ ได้ค่าตัวแล้วต้องไปซื้อฟันปลอม ต้องไปทำฟันปลอมใหม่อีกนะคะ พันกว่าบาทเงี้ย เขาก็เลยแบบว่าเอางี้ไหม ตอนกลับมาเดี๋ยวบอกโมเดลลิ่งที่ ที่เราดิว ดิวงานอะนะ ที่เขาจะจ่ายค่าตัวเราอะ เดี๋ยวเขาบอกว่า เอ่อ ตัดตรง โอ ที นั้นออกไป ไม่ต้อง ไม่ต้องให้โมเดลลิ่งหักตรง โอ ที แล้วมารับกับหนูจะได้เต็มๆ พอทีนี้เราก็อึกอักอึกอัก ด้วยความกังวลเนอะ หาฟันไม่เจอ อุ๊ย เราต้องเสียตังค์อีกแล้วนะเนี่ย ฟันปลอมก็พันสี่นะคะ ของเด็กอ่ะ พอทีนี้ก็อันนี้คือถูกสุดแล้วนะคะ ถ้าเป็นร้านฟันก็จะแพงหลายพัน พอทีนี้พี่เขาก็น่ารักด้วยความที่เขาจะช่วยเราอ่ะเนาะ แต่เราก็รู้สึกแบบ เหมือนพระเจ้ามาแตะใจแบบแทงหัวใจเลยอ่ะ ให้เอกสารเขาไปแล้วนะ ว่าเออ แล้ว แล้วพี่คนที่เขาไอ้นี่เขาก็ดีลกับโมเลยว่า เออ น้องเขาไม่มี โอ ที นะคะ อะไรเงี้ย เดี๋ยวเขาจะจ่ายให้เราโดยตรง พอขับรถไป สิบห้า นาทีถึงบ้าน โอ๊ย ไม่เอาดีกว่า เลยโทรหา แล้วก็ถามน้องโดมี่น้องเอย่า แม่เอาความสัตย์ซื่อ ซื่อสัตย์ดีกว่านะ เราจะได้สบายใจ เด็กๆคอยแบบหนุนใจให้เราแบบเปลี่ยนใจทันที เราก็รู้สึกแล้วว่าเราหนักอกเหมือนมีอะไรมาแทงเหมือนสอนมาแทงใจเราเลยนะคะ เราก็เลยบอกว่า อุ๊ย พี่คะ หนู หนูต้องขอโทษด้วยนะคะ เอ่อ หนูแบบ หนูขอความสัตย์ซื่อดีกว่า แล้วโมเดลลิ่งเขาบอก ดีมากค่ะคุณแม่ อะไรเงี้ย โอ้ น่ารักมากเขาบอกแบบนี้ แต่เขา เขารู้จักกันนะคะ คนที่จะจ่ายกับคนหักตังกับโมเดลลิ่งเนี่ย เขาบอกว่า เออ ไม่เป็นไรหรอกแม่ เขา ได้เงินจากหนูเยอะแล้วเป็นล้านแล้วอะไรเงี้ย
ได้
อันนั้นมันคือส่วนของเขาเนอะแต่เราอะต้องสัตย์ซื่อนะคะ
ได้ยินไหม น้องโรมี่บอกว่าความซื่อสัตย์ชนะแน่นอน
ใช่ซื่อสัตย์แล้วเขาก็เลยเอ่อแล้วพอเราก็กังวลเนอะบอกว่าพระเจ้าคะหนูกลัวเอ่อหนูไม่รู้จะพูดกับเขาว่ายังไงถ้าเขารู้ว่าหนูแบบ
ใช่ใช่ เยี่ยมมากลูก
มีใจอ่ะมีใจที่จะแบบโน้มแต่ว่าหนูคิดว่าตอนแรกหนูคิดว่าไอ้สิ่งที่หนูคิดอ่ะมันสำเร็จผลไปแล้วนะคะในการที่ไม่ซื่อสัตย์ทีนี้ก็อธิษฐานขอพระเจ้า ลูกขอเปลี่ยนนะคะอย่าให้ไอ้สิ่งที่แบบ ที่ไม่ถูกต้องกับพระเจ้าเนี่ยมันสำเร็จ
อืม
ขอพระเจ้ากู้กลับคืนได้ไหมคะเพราะว่าลูกสำนึกแล้วลูกไม่อยากล้มลงในความบาป
ว้าว
กับความไม่สัตย์ซื่อ
ว้าว อืม
พอทีนี้เช้ามาก็อธิษฐานเนาะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พระเจ้าก็คืนความสัมพันธ์ที่ดีแล้วก็คืนยอดเงินมาให้เราด้วยนะคะหักน้อยมากเลยค่ะที่ว่าเขาหักโมเขาบอกว่าเอามาไว้ทำฟันนะแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ขอบคุณพระเจ้ามากๆเลยนะคะ
โอ้
แล้วอีกเรื่องหนึ่งนะคะก็คือไปประกาศข่าวประเสริฐนะคะ ซึ่งได้เรียนออนไลน์กับอาจารย์ไบรอันโดยอาจารย์แม่วิแนะนำให้เรียนออนไลน์นะคะ ตอนแรกก็แบบกึกกึกกักกักนะคะแต่ก็อธิษฐานก่อนออกไปแล้วแหละตอนแรกบอกกับพี่อ้อยกับพี่แมทธิวว่าเออหนูขอเอาคนนึงก่อนเนอะเพราะว่าตอนแรกกะว่าจะมาประกาศกับแม่วิที่สัปดาห์นี้พอดีว่าสัปดาห์นี้มัน เขาเลือกตั้งอะไรเงี้ยเราก็เลยต้องส่งการบ้านทางออนไลน์เนาะอะไรเงี้ยค่ะเราก็เลยแบบว่า โอ้ยอธิษฐานก่อนอะไรเงี้ยเราต้องกล้านะเราไม่อยากเป็นเส้นไก่ เราจะต้องชนะความกลัวกะว่าไปคนเดียวคนนั้นเขาขายโรตีอยู่ไงคะแล้วพอทีนี้เขาก็บอกพี่หนูเชื่อนะอะไรเงี้ยก็พาเขาอธิษฐานรับเชื่อแล้วเราก็ยืนมองอีกเราจะเอาอีกสักสองสามคนดีไหมนะอะไรเงี้ยใช่ไหมลองดูไปเรื่อยๆเนอะอะไรเงี้ยมีน้องเอย่ากับน้องโดมี่ออกมาด้วยค่ะช่วยถือแจกหนังสือเนอะ
อืม
พอทีนี้ก็เจออีกคนนึงผู้ชายเหมือนพระเจ้าไม่ได้แตะเนาะอะไรเงี้ยเหมือนเขาเป็นอิสลามแต่เขาก็ให้เกียรติเรานะคะว่าเรากำลังประกาศอยู่เขาก็ไม่ได้พูดจาที่จะแบบอะไรกับเรา พอแบบมีอีกกลุ่มนึงเข้ามาสี่คนวัยรุ่น เขาก็แบบ เขาก็บอกเขาเชื่อค่ะอะไรเงี้ยแล้วก็ร้านข้างๆที่เขาขายไอ้คอหมูย่างผมด้วยครับผมด้วยผมเชื่อด้วยครับผมพระเยซูเป็นยังไงห้ามอะไรยังไงทีนี้เราก็อธิบายเนอะแล้วเราก็บอกเขาพาเขาอธิษฐานค่ะ
โอ้
ก็ต้องขอบคุณพระเจ้าแล้วก็พระวิญญาณบริสุทธิ์มากๆนะคะที่นำลูกให้ได้ผู้รับเชื่อเจ็ดคนนะคะในวันนั้นแบบไม่คิดว่าจะได้ถึงเจ็ดคนเลยค่ะขอบคุณพระเจ้าค่ะสรรเสริญพระเจ้าค่ะ
ว้าว